ศัตรูหมายเลขหนึ่ง ทำไมเรอัลกับบาร์ซ่าถึงเกลียดกัน เรื่องเล่าขอบสนามจะพาคุณไปเจาะลึกถึงประวัติศาสตร์ของสองยักษ์ใหญ่แห่งสเปน และจุดเริ่มต้นของการแย่งชิงความเป็นที่หนึ่ง ฟุตบอลไม่ใช่เพียงแค่เกมกีฬา ไม่ใช่แค่การยิงประตู ชัยชนะ หรือการคว้าถ้วยแชมป์เสมอไป แต่มันคือเรื่องราวของผู้คน อัตลักษณ์ วัฒนธรรม และประวัติศาสตร์ และในโลกฟุตบอล ไม่มีศึกไหนที่ลึกไปกว่านี้อีกแล้ว ศึกระหว่าง realmadrid กับบาร์เซโลนา จุดเริ่มต้น สองเมือง สองโลก ในประเทศที่ชื่อว่าสเปน เมืองหลวงชื่อมาดริด คือศูนย์กลางของอำนาจ สถาบัน และรัฐบาล ที่นั่น สโมสร realmadrid ถือกำเนิดขึ้นในฐานะทีมของราชา ที่ได้รับตราเรอัลจากพระมหากษัตริย์ ข้ามไปทางตะวันออกเฉียงเหนือ เมืองบาร์เซโลนา หัวใจของแคว้นคาตาลัน ดินแดนที่มีภาษาของตัวเอง มีวัฒนธรรมของตัวเอง และมีความฝันที่จะเป็นอิสระจากมาดริดเสมอ บาร์เซโลนา FC จึงไม่ได้เป็นแค่สโมสรฟุตบอล แต่มันกลายเป็นตัวแทนของประชาชนที่อยากมีเสียงในโลกที่เขาไม่เคยถูกยอมรับ